สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Connect ทุกๆวันจันทร์กับช่วงเมียงมองเมียนมานะคะ ตอนนี้ถ้าหากนับถอยหลังเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึง สอง เดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะมีการจัดมหกรรมการแข่งขันกีฬาที่เรารู้จักกันดีว่า ซีเกมส์ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวคราวความไม่สงบที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของเมียนมานักนะคะ เป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่จริงๆค่ะ แม้ว่าแรงระเบิดเหล่านั้นนะคะจะไม่ค่อยรุนแรงนักก็ตาม แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลในบรรดาประเทศที่จะเข้ามาร่วมการแข่งขัน ในบรรดาประชาชนที่จะเข้ามาร่วมชมการแข่งขันที่เชื่อว่าน่าจะมีคนเป็นล้านอยู่ในสหภาพเมียนมาณเวลานั้นนะคะคำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วเมียนมาจะมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดขนาดไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นนี้รวมถึงข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะ กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้พามาติดตามกันหน่อยค่ะ ว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยของเมียนมาในช่วงที่จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เขาจะมีมาตรการอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงข่าวสารอื่นๆที่เกิดขึ้นในเมียนมาด้วยนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยในช่วงเมียงมองเมียนมาค่ะ เหตุระเบิดหลายครั้งนะคะที่เกิดขึ้นในเมียนมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือผู้หญิงชาวอเมริกันค่ะ ที่เธอเนี่ยพำนักนะคะอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในนครย่างกุ้งนะคะ ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บไปจากแรงระเบิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองทางด้านของสถานทูตสหรัฐนะคะ ก็ออกประณามบอกว่าเป็นเรื่องของการก่อการร้ายแล้วพอเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยยิ่งทำให้หลายๆประเทศเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจนักค่ะ ในการรักษาความปลอดภัยของเมียนมานะคะ เพราะว่านับวันก็จะยิ่งใกล้ถึงการแข่งขันกีฬาซีเกมส์เข้าไปทุกๆทีแล้วนะคะสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายฝ่ายก็มองว่านี่เป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่าในการที่จะ ทำให้เมียนมาเนี่ยไม่ได้รับความเชื่อถือนะคะในประชาคมโลกเพราะว่าในปีนี้นอกจากจะมีการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในฐานะเจ้าภาพแล้ว ปีหน้าเมียนมาเองก็จะรับตำแหน่งประธานหมุนเวียนอาเซียนที่ก็จะต้องมีการจัดการประชุมครั้งสำคัญสำคัญต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เองค่ะทางฝั่งขององค์กรนะคะที่เขาจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เขาก็บอกว่าจะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นมากๆนะคะในช่วงที่จะมีการแข่งขันโดยเฉพาะเมื่อคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวแห่กันเข้าไปชมการแข่งขันตามสนามกีฬาต่างๆทั้งในนครย่างกุ้งเนปิดอร์มันดาเลรวมถึงชายหาดที่สำคัญสำคัญสำคัญนะคะในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมเนี่ยน่าจะมีมากถึงราวๆหนึ่งล้านคนเลยทีเดียว ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกีฬาแห่งเมียนมานายซอวินนะคะแล้วก็เป็นอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมการซีเกมส์ก็เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังเร่งรวบรวมข้อมูลแล้วก็หามาตรการรักษาความปลอดภัยในหลากหลายจุดค่ะไม่ใช่เพียงเฉพาะในเมืองที่จะมีการแข่งขันกีฬาเท่านั้นแต่ว่าทั่วทั้งประเทศเลยนะคะให้มีความเข้มงวดแล้วก็รัดกุมเพิ่มมากขึ้นและเชื่อว่าในระหว่างการแข่งขันก็จะไม่เกิดเหตุรุนแรงใดๆขึ้นค่ะด้านของประธานการแข่งขันซีเกมส์ในสิงคโปร์นะคะแอนนาเบล เพนเนฟาเตอร์นะคะบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็จะทำทุกวิถีทางในการปกป้องนักกีฬาแล้วก็ทีมงานที่มีมากกว่า สามร้อย คนให้ปลอดภัยมากที่สุดและขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีความรู้สึกถึงความตื่นตระหนกกับข่าวคราวที่ออกมามากนักแต่ยังไงก็ตามก็ต้องติดตามข่าวสารความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ในขณะที่หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยชุดซีเกมส์นะคะครั้งนี้ก็คือบิ๊กต้อมชนาชัยประสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้นักกีฬาเนี่ยรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยกันอยู่บ้างแต่ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปเพราะว่าจะมีการประชุมหารือถึงแนวทางแล้วก็กำหนดมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยของทัพนักกีฬาไทยอย่างดีที่สุดค่ะอีกทั้งยังเชื่อด้วยนะคะว่ารัฐบาลเมียนมาเองเนี่ยจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ภายใต้การคุมเข้มอย่างจริงจังนั่นเองนะคะ มาดูเรื่องของกองทัพของเมียนมากันบ้างนะคะแม้ว่าจะสิ้นสุดยุคการปกครองของทหารแล้วนะคะแต่กระทรวงกลาโหมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่มากค่ะปีปีหนึ่งเนี่ยได้รับงบประมาณในการที่จะอุดหนุนกระทรวงนี้ไม่น้อยเลยนะคะล่าสุดมีข่าวคราวออกมาด้วยนะคะว่ากระทรวงกลาโหมเมียนมาเตรียมที่จะรับผู้หญิงนะคะเข้าไปทำงานในตำแหน่งของทหารหญิงเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวค่ะโดยทางโฆษณาการเปิดรับสมัครครั้งนี้นะคะเขาก็ไปปิดไว้นะคะในหนังสือพิมพ์เมียนมาอาลินค่ะโดยกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครทหารหญิงเนี่ยก็คือต้องโสดค่ะต้องมีความสูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรต้องมีน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเก้า กิโลกรัมแล้วก็อายุเนี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ ปีนั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทหารหญิงเมียนมาเนี่ยจะไม่ได้ถูกเกณฑ์ให้ไปรบค่ะ แต่ทางกระทรวงก็บอกว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ก็จะได้รับการบรรจุให้เป็นทหารชั้นสัญญาบัตรค่ะ เริ่มจากยศร้อยตรีหญิงนั่นเอง ในอดีตนะคะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยอาชีพของผู้หญิงที่ใกล้เคียงกับการเป็นทหารมากที่สุด ก็มีเพียงแค่พยาบาลทหารเท่านั้นค่ะกองทัพเมียนมาเองนะคะ ต้องยอมรับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้รับความนิยมจากประชาชนสูงที่สุด ก็คือในช่วงการต่อสู้เพื่อกอบกู้เอกราชจากจักรวรรดิจักรวรรดิอังกฤษนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยความนิยมก็ค่อนข้างที่จะดิ่งลงเหว โดยเฉพาะในช่วงการปฏิวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า และ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ กองทัพเมียนมา เชื่อว่าน่าจะเป็นกองทัพที่ได้รับงบประมาณสูงเป็นอันดับต้นๆในภูมิภาคนะคะ อยู่ที่ราวๆ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือถ้าหากคิดเป็นร้อยละของงบประมาณรัฐเนี่ยก็อยู่ที่ร้อยละ สิบสอง เลยทีเดียวค่ะ ถือเป็น สี่ เท่าเลยนะคะของเม็ดเงินที่ประเทศใช้สำหรับค่าใช้จ่ายในเรื่องของการประกันสุขภาพของประชาชนซะอีกค่ะ มาว่ากันด้วยเรื่องราวการออกอากาศสถานีโทรทัศน์ของเมียนมากันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะเมียนมาเนี่ยเพิ่งจะเปิดประเทศมาได้ไม่นาน แล้วก็สถานีโทรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นของทางการนะคะ แต่ว่าล่าสุดเขามีข่าวออกมานะคะว่าเขาเตรียมที่จะทำทีวีดิจิตอลแล้ว ออกอากาศในหลักๆก็คือ สาม เมืองใหญ่นะคะ ย่างกุ้งมันดาเลย์แล้วก็เนปิดอร์ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีการออกอากาศในระบบดิจิตอลได้ทั้งหมดเลยนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แล้ว ตอนนี้นำร่องใน สาม เมืองใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะยังเป็นโทรทัศน์ของทางการนั่นเองนะคะ โดยนายทินสเวค่ะ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ เอ็ม อาร์ ที วี ซึ่งเป็นช่องโทรทัศน์ แล้วก็คลื่นวิทยุของทางการสหภาพเมียนมานะคะ เขาคนนี้เนี่ยบอกว่าทางสถานีมีแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงการออกอากาศจากระบบอนาล็อกให้เป็นระบบดิจิตอลให้ได้ทุกเมืองทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ช่วงแรกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่าเริ่มออกอากาศใน สาม เมืองหลักๆก่อนนั่นก็คือกรุงเนปิดอร์ นครย่างกุ้งนะคะ แล้วก็ในเมืองมันดาเลย์นั่นเอง ทางสถานีเนี่ยเขาเตรียมที่จะสร้างสถานีออกอากาศให้ได้ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งภายใน สอง ปีนี้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบสาม สถานีในอีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ โดยจะใช้ระบบ ดี วี บี ที สอง นะคะ ที่ย่อมาจาก ASEAN Standard Digital Video Broadcasting Terrestrial ทู นะคะ ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานของภูมิภาคอาเซียนของเรานี่เองตอนนี้นะคะ โทรทัศน์ส่วนใหญ่ในประเทศก็สามารถรับสัญญาณระบบดิจิตอลได้อยู่แล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งกล่องรับสัญญาณเพิ่มเติมได้ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับดิจิตอลทีวี แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกล่องรับสัญญาณนะคะ แม้ว่าจะมีระบบดิจิตอลแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาณภาพแบบอนาล็อกก็จะยังคงออกอากาศต่อไปอีก สาม ปีค่ะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ค่อยๆปรับตัวกันไปค่ะ แล้วก็นอกจากช่อง ขออภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช่อง เอ็ม อาร์ ที วี ยังได้รับอนุมัติให้มีโฆษณาในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการหารายได้นอกเหนือจากการอุดหนุนจากงบประมาณของรัฐนะคะ โดยถิ่นสเวก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องของต้นทุนการปรับปรุงระบบ แล้วก็ปฏิเสธจะเปิดเผยรายชื่อของบริษัทที่จะมาปรับปรุงระบบให้กับรัฐบาลนะคะ ปัจจุบันนี้ เอ็ม อาร์ ที วี แห่งนี้เนี่ยประกอบด้วยเครือข่ายทั้งหมด ห้า ช่องค่ะเช่น ช่องเพื่อออกอากาศระหว่างประเทศ อย่าง Myanmar International Channel นะคะ ช่องเพื่อชาวนา และช่องเพื่อชนกลุ่มน้อยต่างๆ หรือว่า National Races Channel นั่นเองที่เพิ่งจะออกอากาศไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ นอกจากนี้ทางบริษัทเมียวดี ซึ่งเป็นของกองทัพ แล้วก็มีช่องอยู่ในเครือข่ายด้วยกัน เจ็ด ช่อง ก็เตรียมออกอากาศในระบบดิจิตอลผ่านระบบของ เอ็ม อาร์ ที วี ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าเมียนมาเองที่เพิ่งจะมีการเปิดประเทศมาได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าความคืบหน้าแล้วก็ความพยายามในการที่จะปรับตัวสู่เรื่องต่างๆนะคะ ที่มันเป็นมาตรฐานสากลเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี แต่หนึ่งประเด็นหลักที่เมียนมาเองก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ด้วย นั่นก็คือเรื่องของรายจ่ายรายรับของประชาชน เพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้อยู่ในระดับของชนชั้นกลางค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือยังอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างยากจน เพราะฉะนั้นการเข้าถึงดิจิตอลทีวีอาจจะเป็นไปด้วยความลำบากนะคะ เรื่องนี้รัฐบาลเองก็ต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนด้วยไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของผู้หญิงเมียนมากันหน่อยนะคะ พูดถึงหญิงสาวเมียนมาแล้ว สิ่งที่สวยงามมากๆในตัวเธอนอกจากมีใบหน้าผิวพรรณที่สวยแล้วนะคะ เรื่องของเส้นผมค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของสาวเมียนมาเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่อดีตมาแล้วค่ะ ที่เธอมักจะมีผมยาวสลวยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะ เขาเขากำลังมีเทรนด์ในการตัดผมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เทรนด์ตามตะวันตก เทรนด์ที่เขาตัดผมกันเนี่ยก็เพื่อที่จะนำผมเนี่ยไปขายประทังชีวิตค่ะ นั่นก็เพราะว่าสาวๆส่วนมากในเมียนมานะคะ ก็ยังถือว่ามีฐานะที่ค่อนข้างยากจน เพราะฉะนั้นพวกเธอเนี่ยก็นิยมที่จะไว้ผมให้ยาวสลวยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเข้าร้านทำผมไปตัดผมออกค่ะ เพื่อที่จะแลกกับเงินมานั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายคนยังคงขาดแคลนสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยหรือว่าความปลอดภัยในชีวิตนะคะ และพวกเธอก็พบว่าผมที่ยาวสลวยของพวกเธอเนี่ยกลายมาเป็นแหล่งรายได้ชั้นงามเลยทีเดียวค่ะ จากการคอร์รัปชันเป็นกิจวัตรที่ผ่านมารวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนมันเนิ่นนานนะคะ ในยุคการปกครองของทหารในอดีตค่ะ ก็ทำให้ความยากจนแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยยังส่งผลเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ย แม้ว่าประธานาธิบดีเต็งเส่งคนล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีคนล่าสุดเขามีความพยายามที่จะสร้างประเทศให้เดินก้าวไปข้างหน้าค่ะ แต่ในเรื่องของความยากจนเองก็ยังคงมีอีกไม่น้อยนะคะ ที่คนหลายคนเนี่ยไม่ค่อยจะมีทางเลือก พวกเขาก็เลยเลือกที่จะไปหารายได้ด้วยการนี่แหละค่ะ ขายเส้นผมของตัวเองนั่นเอง โดยเฉพาะประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีโอกาสที่แสนจะจำกัดเช่นนี้ ก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าการที่เจ้าของจะยอมตัดผมตัวเองเพื่อแลกกับรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทีเดียวทั้งกับเด็กผู้หญิงสาวนะคะ หรือว่าผู้หญิงแก่ค่ะ โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆอย่างย่างกุ้งที่ตอนนี้นะคะ หาร้านตัดผมแล้วก็รับซื้อผมได้ไม่ยากนักเลย ยกตัวอย่างกันนิดนึงค่ะ อย่างคุณแม่ลูกสองวัย สี่สิบเจ็ด ปี คุณลาวินยีเนี่ยเธอบอกว่าขายเส้นผมครั้งแรกเมื่อช่วงก่อนหน้าที่จะเกิดพายุนากิสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตอนนั้นเนี่ยขายผมได้ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็หลังจากนั้นก็คือขายต่อเนื่องกันมารวม สาม ครั้งด้วยกัน แน่นอนค่ะมูลค่าของเส้นผมเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนัก แต่เธอก็มองว่าอย่างน้อยนะคะ มันก็สามารถช่วยแก้ปัญหาการเงินในครอบครัวของเธอได้บ้าง เพราะว่าเธอเองก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นที่จะไปหารายได้ให้ครอบครัวค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ การตัดผมขายของสาวเมียนมานั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่นับวันนะคะ ราคาของเส้นผมก็จะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ที่ราคาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความต้องการจากนอกประเทศที่สูงขึ้นอย่างสมมุติว่าผมยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็หนักสัก แปดสิบ กรัมเนี่ย ก็จะได้ราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย จ้า หรือว่าเกือบๆ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันต่อด้วยเรื่องของผู้หญิงนะคะ สาวงามของเมียนมาคนล่าสุดนะคะ ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe เมียนมานะคะ ก็คือคุณโมเซตวินนะคะ ตอนนี้เธอเดินทางเข้าไปร่วมการประกวด Miss Universe ที่กรุงมอสโกของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะจัดขึ้นในเดือนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็ส่งกำลังใจให้เธอนะคะ เข้าร่วมการเก็บตัวกับบรรดาเพื่อนสาวงามจากทั่วโลกนะคะ ให้เธอสามารถเข้าสู่รอบลึกๆได้ด้วยนะคะ เธอคนนี้ค่ะ มิสเมียนมาคนนี้แหมดูหน้าสวยงามมากๆ หน้าหวานมากๆเลยนะคะ เธอจบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วถือว่าเป็นมิสเมียนมายูนิเวิร์สคนแรกในรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ เธอเนี่ยได้เดินทางออกจากสถานีนานา ขออภัยนะคะ เธอได้เดินทางออกจากสนามบินนานาชาติย่างกุ้งเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยของเราเนี่ย สองวัน มาเก็บตัวกับ Miss Universe Thailand ก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปมอสโกเมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งตอนที่เธอประกวดเนี่ย เธอก็สามารถเอาชนะสาวงามจากทั่วประเทศราวๆ ยี่สิบ คนมาได้อย่างสง่างามเลยทีเดียวนะคะโดยตำแหน่งปีที่แล้วนะคะสำหรับ Miss Universe เนี่ยเป็นของ Miss อเมริกาที่มีชื่อว่าโอลิเวียคูโปนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่า ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เธอบอกว่ามีนางองซานซูจีเป็นแบบอย่างให้กับหญิงพม่าทั่วประเทศรวมทั้งตัวของเธอเองด้วยนะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มๆเลยนะคะสำหรับหญิงแกร่งแห่งเมียนมาและเธอบอกว่าจะเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด จะทำให้เมียนมาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และจะทำให้ดีที่สุดเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนั่นเองค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ นอกเหนือจากจะต้องเป็นกำลังใจให้สาวไทยนะคะ ไปบนเวทีของ Miss Universe ก็ต้องเห็นทีจะต้องมอบกำลังใจให้กับเธอคนนี้ด้วยนะคะสำหรับ Miss Myanmar Universe Miss Myanmar คนแรกในรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเมียงมองเมียนมากับรายการ Biz Connect ค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปคลิกไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect นะคะ รวมถึงช่องทางของ YouTube ด้วย ส่วนวันนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ